ผมไม่เคยรู้จักคุณวันเฉลิมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องส่วนตัวการอุ้มหายไม่ควรเกิดขึ้นกับใครก็ตามไม่ว่าจะด้วยเหตุผลทางการเมืองหรือเหตุผลอื่นๆและเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเป็นหน้าที่ของรัฐที่จะต้องติดตามตรวจสอบความจริงอำนวยความยุติธรรมให้กับผู้ถูกกระทำและผู้สูญเสียกรณีคุณวันเฉลิมมีคำถามว่าทำไมเกิดปฏิกิริยาเป็นแรงกระเพื่อมมากกว่ากรณีอุ้มหายในหลายๆครั้งข้อสันนิษฐานหนึ่งน่าจะเป็นเพราะมันเกิดขึ้นหลายครั้งเสียงเรียกร้องทวงถามจึงดังขึ้นตลอดเวลาเพื่อที่จะแสดงจุดยืนว่าไม่ควรมีเหยื่ออุ้มหายรายต่อไปและเหยื่อทุกรายควรได้รับความยุติธรรมขอแสดงความห่วงใยต่อคุณวันเฉลิมและส่งกำลังใจไปยังครอบครัวและญาติมิตรทุกคนแม้ว่าส่วนใหญ่จะประเมินชะตากรรมของคุณวันเฉลิมคล้ายๆกัน สถานการณ์ในพรรคพลังประชารัฐยังคงพัฒนาต่อเนื่องล่าสุดท่าทีของ4กุมารดูเหมือนจะฝากความหวังไว้ที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแม้แต่คุณสุวิทย์ซึ่งโพสต์ข้อความทำนองจะถอดใจยังให้สัมภาษณ์ทิ้งท้ายว่าสำหรับการจะตัดสินใจลาออกหรืออยู่ต่อขอให้ท่านนายกเป็นผู้พิจารณานี่คงเป็นความหวังเดียวของกลุ่ม4กุมารที่จะรับมือศึกนี้ได้ทั้งที่หลายฝ่ายก็วิเคราะห์ตรงกันว่าสถานการณ์มาถึงวันนี้ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่รับรู้และไม่เห็นชอบด้วยไม่มีทางเดินมาได้18 กรรมการบริหารพร้อมใจกันยื่นใบลาออกพลเอกประวิตรแบะถ้าจะเป็นหัวหน้าพรรคเรื่องอย่างนี้มีหรือพี่น้องปอปลาเขาจะไม่คุยกันดังนั้นทางเลือกของ4กุมารคงเหลือไม่มากสำหรับผมคิดว่าข่าวที่ออกมาประมาณว่าจะชวนกันลาออกเพื่อรักษาศักดิ์ศรีน่าจะเป็นทางที่เป็นไปได้มากที่สุดเพราะจะทู่ซีอยู่ต่อรักษาให้ครบทุกเก้าอี้คงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้พูดง่ายๆว่าถ้าเลือกศักดิ์ศรีก็ต้องทิ้งเก้าอี้ถ้าเลือกเก้าอี้ก็จะไม่เหลือศักดิ์ศรีให้รักษาจะคิดว่ารักษารูปมวยไว้เผื่อได้อยู่ต่อบางเก้าอี้บางคนอาจจะหลุดจากครม.ไปนั่นก็จะทำให้สี่กุมารเดินบนถนนทางการเมืองอย่างไม่สง่างามอยู่ดีคุณอุตตมะคุณสนธิรัตน์คุณสุวิทย์และคุณกอบศักดิ์ต้องไม่เผลอใจคิดไปว่าตัวเองเป็นคนเสียสละลาออกจากครม.ยุคคสช.มาเพื่อสร้างพรรคพลังประชารัฐเมื่อสร้างบ้านเสร็จแล้วหลายต่อหลายคนเข้าเห็นด้วยชอบใจจึงพากันย้ายเข้ามาอยู่เพราะแท้ที่จริงท่านออกมารับงานสร้างบ้านตามแบบแปลนตามพิมพ์เขียวที่เขาวางไว้เสร็จหมดแล้วเจ้าของบ้านคือคนออกเงินดร.สมคิดเป็นผู้รับเหมาแล้วก็มอบหมายให้สี่กุมารเป็นโฟร์แมนมาคุมงานซึ่งคุณชวนชูจันทร์นั่นแหละครับเป็นคนสร้างตัวจริงเขาทำเอาไว้ เมื่อสร้างบ้านคือพรรคพลังประชารัฐเสร็จเขาก็ชวนบรรดานักการเมืองทั้งหลายเข้ามาอยู่รวมด้วยกันถึงวันนี้เจ้าของบ้านเขาจะเอาคืนก็อย่าไปคิดอะไรมากครับถือซะว่าในฐานะโฟร์แมน4กุมารได้ค่าตอบแทนแล้วคือการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งสำคัญในกรรมการบริหารถ้าคิดได้แบบนี้ก็จะไม่เครียดนะครับแต่ถ้าคิดจะอยู่ต่อสู้กันไปรับรองจะเครียดและช้ำหนักกว่านี้หลายเท่าดูเอาตั้งแต่สถานการณ์ของดร.สมคิดก็ได้ล่าสุดออกมาให้สัมภาษณ์ว่าคนดีอยู่ในการเมืองไม่ได้เท่านั้นแหละครับคุณชัยวุฒิสสบัญชีรายชื่อคุณวันชัยสสสงขลาพลังประชารัฐออกมาสวนทันทีว่าพูดแบบนี้เอาดีเข้าตัวทำพรรคเสียหายสสสองคนนี้ก่อนหน้านี้ถ้าเทียบกับดร.สมคิดกระดูกห่างกันหลายพศแต่วันนี้สวนกันต่อหน้าต่อตาแบบไม่มีเกรงใจสัญญาณแบบนี้ไม่มีเป็นอย่างอื่นแล้วครับนอกจากจะไล่กันจนสุดทางจะไปหวังให้พลเอกประยุทธ์ออกมาค้ำเก้าอี้ให้จะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับก็ในเมื่อพลเอกประวิตรออกหน้ามาเต็มหน้าซะขนาดนี้เกมยึดคืนพรรคพลังประชารัฐคราวนี้เห็นหน้าคนอื่นบ้างก็เพียงเล็กๆน้อยๆแหละครับแต่หน้าพลเอกประวิตรบานเต็มเวทีพี่น้องนายทหารกลุ่มนี้ถ้าคิดจะหักกันเรื่องผลประโยชน์เรื่องอำนาจเขาหักกันนานแล้วล่ะครับไม่น่าจะมาหักกันวันนี้และถ้าประเมินความคิดพลเอกประยุทธ์ไม่แน่นะครับว่าตัวนายกรัฐมนตรีก็อาจจะอยากเปลี่ยนแปลงทีมเศรษฐกิจอยู่พอดี 5-6 ปีที่ผ่านมาภายใต้การขับเคลื่อนเศรษฐกิจของดร.สมคิดและชาวคณะมีแต่คนในรัฐบาลเท่านั้นแหละครับที่พากันพูดว่ามาถูกทางแล้วเศรษฐกิจกำลังดีไปถามชาวบ้านถามผู้ประกอบการคนเดินดินกินข้าวแกงทั่วๆไปบ่นกันเป็นเสียงเดียวกันว่าแย่มาถึงช่วงโควิดมีเงินแจกชาวบ้านยังโดนด่าเละไม่มีชิ้นดีเรื่องพวกนี้ไม่มีใครรู้เต็มอกเท่าคนเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วครับดังนั้นแทนที่จะไปหวังให้พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรหักกันประเมินใหม่ว่าอาจจะเป็นเรื่องสมเจตนาของทุกฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็ได้คุมสภาพการนำในพรรคพลังประชารัฐเต็มไม้เต็มมืออีกฝ่ายก็จะได้เปลี่ยนทีมเศรษฐกิจเสียทีแต่ก็น่าสนใจมากอยู่เหมือนกันนะครับสถานการณ์มาถึงวันนี้ใครจะมานั่งเก้าอี้คุมทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลถ้าจะให้บรรดาลูกหาบพลเอกประวิตรตามที่มีรายชื่อในสื่อก็ขนลุกพิลึกเพราะบางคนถูกมองว่าเป็นทีมเศรษฐโกยมากกว่าทีมเศรษฐกิจขณะที่ถ้าจะไปเจรจาเอานักบริหารคนนอกเข้ามาซึ่งผมยืนยันนะครับว่ามีการทาบทามกันอยู่แล้วจริงอย่างน้อย2ปอปลาที่เคยพูดไปหรืออาจจะมีคนอื่นๆอีกก็ตามคนที่ถูกทาบทามก็คิดหนักเพราะ รัฐบาลโดยการนำของพลเอกประยุทธ์หรือทีมเศรษฐกิจมาแล้วอย่างน้อย2ชุดคือทีมหม่อมอุ๋ยและกำลังจะเป็นทีมดร.สมคิดใครเข้ามารับมือกับวิกฤตหลังโควิดมั่นใจเลยครับว่าจะเอาอยู่และอยู่ได้เรื่องยุ่งยุ่งที่เกิดจากสภาพเศรษฐกิจและซ้ำเติมด้วยโรคระบาดมันก็เลยยุ่งเข้าไปใหญ่เมื่อเกิดจากความต้องการทางการเมืองของคนในพรรคและในรัฐบาลถ้าใครจะมองหาว่าสถานการณ์ที่เขาขัดแย้งแข่งแย่งกันอยู่นี้ผลประโยชน์ของประชาชนอยู่ตรงไหนแนะนำให้ไปถามกระทรวงสาธารณสุขใช้กล้องส่องหาเถอะครับเพราะมันอาจจะเล็กกว่าเชื้อไวรัสก็ได้บางคนพยายามมองโลกในแง่ดีบอกว่าเกมตบจูบแบบนี้เดี๋ยวก็เคลียร์กันจบไม่จบอะครับถ้าจะจบก็จบเฉพาะผลประโยชน์ทางการเมืองของคนในพรรคและในรัฐบาลที่อาจจะจูนกันลงตัวแต่สำหรับในใจประชาชนมันจบไม่ลงหรอกครับเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นใบเสร็จยืนยันว่านี่คือเกมแย่งชิงอำนาจทางการเมืองโดยแท้เมื่อสามมิตรเปิดเกมรุกเต็มตัวถ้าสี่กุมารเล่นเกมการเมืองจนสมประโยชน์กันเพื่อรักษาเก้าอี้ก็ไม่ต่างอะไรกับน้ำเน่ากำลังสู้กับน้ำครำคนช้ำก็คือประชาชนอยู่ดีแต่ที่จะช้ำหนักหน่อยน่าจะเป็นคนที่เป่านกหวีดเรียกพวกนี้มานั่นแหละครับ อีกเรื่องใหญ่คือผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนกระทรวงกลาโหมออกมายอมรับว่าทำหนังสือขอข้อมูลการใช้โทรศัพท์ของประชาชนอ้างว่าเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในระลอกที่ 2 ใครจะเชื่อก็เชิญนะครับแต่ผมไม่มองอย่างนั้นนะมันเรื่องอะไรที่กระทรวงกลาโหมจะต้องเข้ามาล้วงลึกถึงข้อมูลของประชาชนสำนักนโยบายและแผนกระทรวงกลาโหมตัดสินใจทำแบบนี้ได้เองเลยหรือว่ามีใครเป็นคนสั่งแล้วหนังสือที่ว่าออกไปแล้วเป็นเดือนถ้าไม่มีนักวิชาการเขาไปได้มาแล้วออกมาเปิดเผยความจริงประชาชนทั้งประเทศก็ยังไม่รู้จนปัจจุบันเจตนาซุกซ่อนการกระทำลับๆล่อๆจะให้ประชาชนเกิดความไว้วางใจได้ยังไงไอ้แบบนี้แอปไทยชนะที่ใช้เวลาจะเข้าห้างร้านหรือกิจการต่างๆก็กลายเป็นปัญหาจากไทยชนะจะกลายเป็นไทยชะงักเพราะคนที่จะเข้าก็รู้สึกลังเลว่าถ้าสแกนไปแล้วจะเพลี่ยงพล้ำอะไรให้รัฐบาลหรือเปล่านี่ใจคอเราจะควบคุมโรคระบาดด้วยหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงกันจริงๆนั่นแหละครับบทบาทของกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลักเรื่องตรวจหาเชื้อคัดแยกและรักษาผู้ป่วยแต่ส่วนงานอื่นๆสังเกตดูนะครับฝ่ายความมั่นคงเข้ามาเอี่ยวและมีบทบาทสำคัญทั้งสิ้นผมยังไม่เข้าใจจนเดี๋ยวนี้ว่าทำไมคนที่นั่งหัวโต๊ะในการพิจารณาจะให้เปิดกิจการอะไรได้บ้างคลายล็อกเฟส 1 เฟส 2 เฟส 3 เฟส 4 ต้องเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติไม่ได้ว่าท่านไม่มีความรู้ความสามารถนะครับแต่เลขาสมช.ท่านเคยเป็นผู้ประกอบการอยู่ในโลกธุรกิจจริงๆอะไรกับเขาบ้างไหม เข้าใจเหตุผลความจำเป็นข้อจำกัดผลกระทบของแต่ละกิจการบ้างหรือไม่จะชี้แจงว่าในกรรมการชุดดังกล่าวมีภาคเอกชนนักธุรกิจร่วมคิดร่วมพิจารณาก็พ่อค้าเหล่านั้นเมื่อนั่งร่วมวงประชุมกับฝ่ายความมั่นคงเขาจะกล้าขัดใจได้ยังไงเสนอความเห็นก็ว่ากันไปละครับแต่บทจะตัดสินใจก็คงแล้วแต่เลขาสมช.เพราะคนก็คงคิดว่ารับธงมาอีกต่อหนึ่งนี่สำนักนโยบายและแผนกระทรวงกลาโหมจะป้องกันการระบาดระลอก2อีกแล้วไม่ใช่มั้งครับหน่วยงานสาธารณสุขอสม.ผสส.เขาทำกันอยู่ฝ่ายปกครองฝ่ายท้องถิ่นเขาก็สนับสนุนได้ไม่ใช่เอะอะอะไรฝ่ายความมั่นคงก็จะมายืนอยู่แถวหน้าประชาชนเขาจะครหาเอานะครับว่าในวิกฤตฝ่ายความมั่นคงคิดจะหาเศษหาเลยตลอดเวลาพรก.ฉุกเฉินก็คงไว้คร่อมการเคลื่อนไหวแสดงสิทธิเสรีภาพของประชาชนอ้างโควิด -19 จะล้วงเข้าไปในข้อมูลส่วนตัวการใช้โทรศัพท์ของประชาชนเวลาพูดท่านก็บอกว่าสถานการณ์นี้ต้องการความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจรัฐก็ต้องทำให้ประชาชนไว้ใจด้วยครับถึงจะได้รับความร่วมมือ ส่วนงบเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจที่จะผลักดันไปสู่ชุมชน 4 แสนล้านบาทฝากท่านนายกและฝากพี่น้องประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาเถอะครับขณะนี้เริ่มมีกลิ่นไม่ค่อยสู้ดีแล้วทั้งที่เขาพูดกันในสภาว่าจะจัดแบ่งให้สสรายละ 80 ล้านบาทหรือกระทั่งเวลานี้เริ่มมีกระแสข่าวนักการเมืองบางกลุ่มบางพรรคไปเจรจากับผู้นำองค์กรปกครองท้องถิ่นจะเข้าไปมีส่วนกับการพิจารณาเสนอโครงการต้องรู้ไว้นะครับว่างบประมาณเงินกู้ก้อนนี้ถ้าเป็นที่อยู่ที่กินของฝ่ายการเมืองหรือกลุ่มผู้มีอำนาจเมื่อไหร่ประเทศจะพังพินาศแล้วคนทั้งชาติจะไม่มีกินไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายโวยวายไปก่อนเกิดเหตุแล้วครับเพียงแต่ได้ยินได้ฟังมาก็ต้องเตือนดังๆกันตรงนี้
กลับมาเรื่องพลังประชารัฐนะครับพี่ว่าสามมิตรเขาจะเอายังไงกันครับ
เห็นวันก่อนพลเอกประวิตรประกาศแล้วนี่ครับว่าจะต้องเร่งมือจัดการกวาดล้างให้สิ้นซากภายในเดือนมิถุนายนนี้
กวาดล้างสี่กุมารเหรอพี่
กวาดล้างผักตบชวาครับคือแกไปลงพื้นที่สุพรรณบุรีกำชับหน่วยราชการเลยว่าต้องกวาดให้หมดจากแม่น้ำโดยเร็ว
เอาแบบขอจริงจังได้ไหมพี่เรื่องสี่กุมาร
<laughs> คือเรื่องสี่กุมารคุณจะไปซีเรียสอะไรดูเอาก็รู้ว่ารอดยากคิดดูแต่ละคนโตขนาดนี้คนยังเรียกกุมารอยู่ แล้วท่าทางไม่ใช่กุมารทองซะด้วย